คบกับอ้ายบ่มีถอดมีแต่แทงโอ้แพงบ่มีถอดมีถอดดอกเด้อหัวใจสิเฮ็ดให้เจ้าได้คัน
สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหนึ่งก็จะมา reaction เพลงเพื่อนบ้านเราอีกเพลงหนึ่งนะครับ ซึ่งคุณหนึ่งเคย reaction ไปเพลงก่อนนั้นนะครับ เป็นเพลงที่โอ้โห น่ารักมาก เป็น เอ็ม วี ที่เขาเรียกว่าเพลงอะไรนะ น่ารักขั้นขั้นเจ้าบ่ฮักนะครับ ถ้าเจ้าไม่รักนะน่าจะประมาณนี้นะ แล้วก็เป็นเพลงต่อเพลงนี้ที่ครูจะหนึ่งจะมา reaction เนี่ย เป็นเพลงที่โอ้คนดูเป็นหลักล้านนะครับนะชื่อว่าเพลงโอ๋แพง โอ้แพง โอแพง โอแพงนะ <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมาลองลองฟังดูแล้วกัน ผมว่าน่าจะ น่าจะ เอ็ม วี น่ารักอะเพราะมีสาวอยู่อะนะคนดูหลักล้านเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราลองลองฟังดูกับพร้อมกับคนหนึ่งเนาะนะครับนะโอ้ยคนหนึ่งเห็นปกแล้วเห็นมาแล้วสาวสวยมากเลย แต่งตัวเซ็กซี่มากนะครับ แล้วก็นักร้องก็เป็นเท่จำปาสักนะครับ ที่จะเล่นกับต้นวิไลวิไลใจนะครับ ก็น่าจะเป็นน่าจะร้องสองคนนะ และมี เอ็ม วี ที่น่ารักนะครับ ผมว่าน่าจะดูแล้วก็เคลิบเคลิ้มไปและสนุกไปกับ เอ็ม วี นี้แน่นอนนะครับนะยังไงก็ถ้าใครก่อนที่เราจะไปยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องคุณหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นนะครับแล้วคนหนึ่งก็ทุกวันก่อนจะนอนคนหนึ่งก็มา reaction ให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับแนะนำเพลงเข้ามาคนหนึ่งก็ทำตามคำขอนะในเพลงไหนที่คนหนึ่งถูกใจมีโอกาสคนหนึ่งก็โอเคหยิบมา reaction ให้กับทุกคนได้ฟังไปพร้อมๆกันนะครับนะโอเคเดี๋ยวไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไป reaction เพลงนี้ไปดูสาวๆกันครับแค่ปกก็น่าดูเลยครับ <laughs> คนดูหลักล้านไม่ธรรมดานะโอเคมาไปฟังเพลงนี้นะโอ้แพงโอ้แพงนะครับแปลว่าอะไรเนี่ยโอ้แพงนะโอ้รักเอออะไรเหรอไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาเพลงแล้วกันนะครับพร้อมไปฟังกันครับไปอือหือ
Jack it up.
โอ้เฮ้ยดนตรีสนุกดีเฮ้ยเฮ้ยน่ารัก
สบายดีอยู่ดีมีแฮงกินข้าวแลงแล้วบ่นอลาบ่ได้เห็นเกือบปีแล้วนะเป็นตาแทง
อืม อืมหืม
โอ้แพ
เฮ้ย
งแก้มแดงแดงเป็นตาฮักเกินนุ่งส่งเขินเขินจนจำนอลา
เออพระ
จากสวรรค์ส่งเจ้า
นักร้องก็หล่อนะ
มาแต่สั้นใดนอ
เอ็มวี สาวก็สวย
อยากได้เมื่อเป็นลูกไผ่อีพอสิเอาเมื่อย่อผ้าเข้าสวยอีแม่คันได้เจ้ามาสวยเทคแค่อายสิดูแลมันแย่งเจ้าให้ด
โอ้โห อืม
ี คบกับอายบ่มีนี่มีแต่สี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 สิพาน้องไปเที่ยวและสิบ่สิบ่แลเลี้ยวเบิ่งหญิงใด
อ๋อ อื ม
คบกับอายบ่มีถอดมีแต่แทงโอ้แพงบ่มีถอดมีถอดดอกเด้อหัวใจสิเฮ็ดให้เจ้าได้คัง
อือหือ อืม ฮะ อันนี้จินตนาการหรือเปล่า ให้ดนตรีน่ารักมากเลย โอ้โห
ไอ้นี่บ่ถือถึงแม้นว่าเจ้าสิคิดดื้อสิคอยสอนเอาจนกว่าเจ้าสิจือ
อ๋อ คนนี้เหรอต้นวิไลใจ
สิเอาจนเจ้าได้ข้างหือในมื้ออื่นในมื้อฮือจะบ่เฮ็ดให้เหงาจะมีเพียงแต่สองเฮาต่อจากนี้จะบ่เฮ็ดให้เสีย่ใจเลยคนดี
นี อืมถ้ารักไม่ให้เสียใจเลย
และสิเฮ็ดทุกอย่างเพื่อนางในมื้อนี้ให้อยู่แดงมีอยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมี คบกับอ้ายบ่มีนี่มีแต่สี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 สิพาน้องไปเที่ยวและสิบ่สิบ่แลเลี้ยวเบิ่งหญิงใด
มิสเตอร์ซีมิสเตอร์ซี อ๋อสิบห้านอกไปเที่ยว เออ
คบกับอ้ายบ่มีถอดมีแต่แทงโอ้แพงบ่มีถอดมีถอดดอกเด้อ่หัวใจสิเฮ็ดให้เจ้าได้แค่นี้
เขากับ นี
โอ
โอ้
ยคบกับอ้ายบ่มีนี่มีแต่สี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 สิพาน้องไปเที่ยวและสิบ่สิบ่แลเลี้ยวเบิ่งหญิงใด
ย เออ อืม
คบกับอ้ายบ่มีถอดมีแต่แทงโอ้แพงบ่มีถอดมีถอดดอกเด้อหัวใจ
โอ้ยมีแต่ทอมีแต่แทง ไม่น่ารักอ่ะเพลงเนี้ย
สิเฮ็ดให้เจ้าได้คัง
อือหือ
จะเฮ็ดทุกอย่างให้เจ้าได้
ได้อือหือเหรอ โอ้ยน่ารักอ่ะ อืมสาวสุดท้ายที่นอนตักกันด้วยนะเออเป็นเพลงที่คบกับไอ้าย เดี๋ยว บะมี่นี่ <laughs> ไม่มีหนี่แน่นอนนะมีแต่สิสิสิ สิพาเที่ยวแล้ว เออน่าน่ารักมากเพลงนี้นะฮะ เอ็ม วี ก็น่ารักนะครับแต่พระเอกในเท่จำปาสักนี่ ไม่ใช่ว่าหน้าตาดีอย่างเดียวนะร้องเพลงเก่งมากนะครับมีเอกลักษณ์ด้วยมีความมีเสน่ห์ในตัวด้วยนะครับผมว่าแล้วอีกหน่อยเนี่ย เท่จำปาสักเนี่ยคงจะเป็นนักร้องแรปเปอร์หรือนักร้อง ระดับต้นๆของ ประเทศเพื่อนบ้านเราล่ะนะครับนะอันนี้ก็เห็นหลายคนเนาะแรปเปอร์ในเพื่อนบ้านเรากับสปป.ลาวเนี่ยเป็นโอ้โหดังๆเยอะนะ แต่มีใครบ้างนะเดี๋ยวคนนึง รู้จักชื่อเพลงนะเพลงอ้ายใส่ใจได้แค่มองต่างๆนะครับส่วนเท่ห์จำปาสักเนี่ย แสดงบทเพลงเนี่ยมาได้อย่าง ดีมากๆแล้วก็ ทำ เอ็ม วี ได้ น่ารักดีอะนะครับแล้วก็หาสาวแบบ แล้วก็คำบางคำแบบมันมันมีคำว่ากำกวมเนี่ยนะแต่จะมีความความทะเลนทะเลนความน่ารักใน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 บทเพลงตรงนั้นน่ะ นะ เขาก็อายบอกมีนี่ มีสี่สี่เนี่ย สิพาเที่ยวอะไรเงี้ย มีแทงนะ มีตั้งถอดและแทงนะ อ่าให้น้องอะไรนะ ถอดแทงคืออาเป็นคำคำแบบ ไม่มีถอดใจไม่มีอะไรมีให้มี ให้น้องทุกอย่างอ่ะคือไม่ให้น้องเสียใจอยู่แล้วอ่ะถ้าน้อง มีพี่เนี่ยมีพี่คนเดียวเนี่ย มันเป็นความรักที่แบบว่า พูดกับสาวอ่ะเออพูดกับสาวแล้วก็แบบ จูจีกันน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยเออผมว่ามัน มันเป็น ทุกคนนะนะครับสรรหาคำพูดต่างๆเพื่อให้สาวคนนั้นได้ฟังแล้วได้เคลิ้มแล้วก็ มีความเขินอายมันดูน่ารักน่ารักนะครับยิ่งถ้าผู้ชายผู้หญิงที่มีรักใหม่จีบใหม่ๆเนี่ย มันน่ารักหมดเลยครับน่ารักจริงๆนะครับอย่าง เอ็ม วี นี้ยังยังโคตรน่ารักเลยนะครับ นะโอ้โหคนหนึ่ง reaction ไปเพลงนี้ในช่องของเท่จำปาสักเนี่ย โอ้โหสองเพลงแล้วนะครับเดี๋ยวรอบทเพลงต่อไปนะที่จริงเพลงนี้ยังไม่มีใครแนะนำเพลงนี้มานะครับแต่คนหนึ่งเห็นแล้วปุ๊บเฮ้ย ดูน่ารักดีอ่ะเดี๋ยวขอ reaction ให้กับทุกคนที่ยังไม่เคยดูนะครับก็ลองมา reaction กัน นะโอ้แพงอืม แปลว่าอะไรเนี่ย นะโอ้แพงโอ้รักโอ้รักนี่เหรอ นะถ้าคนหนึ่งพูดผิดยังไงหรืออ่าเขาเรียกว่าแปลผิดนะก็พิมพ์มาบอกคนหนึ่งด้วยกันนะครับบางบางบางครั้งที่คนหนึ่ง reaction ผิดแต่หลายทุกคนก็แนะนำบอกว่าเออ เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อย่างครั้งบางครั้งเรียกชื่อนักร้องผิดอ่า อ่าทุกคนก็แนะนำว่าเออไม่ใช่ชื่อแบบนี้อ่าหรืออ่านผิดหรือครูหนึ่ง บอกว่าคนนี้เคยประกวดอะไรประมาณนั้นอ่า ทุกคนก็ให้ข้อมูลเนาะมาอย่างดีเลยนะครับ นะโอเคมันก็เป็น อี พี ที่น่ารักมากๆเลยนะกับคู่รักหลายๆคนนะครับ ใครที่มีคู่รักลองไปดูเพลงนี้นะครับ รับรอง เคิร์นนะเขาเรียกว่าเคลิ้มเคลิ้มแบบดู อินอินเรื่องความรักแน่นอนนะครับ ใครที่อยากให้คนหนึ่ง reaction เพลงไหนก็แนะนำเพลงมาแล้วกันนะครับเพลงเพื่อนบ้านเรา สปป.ลาวกัมพูชาเวียดนามอะไรต่างๆแต่คนหนึ่งก็พอ ประเภทให้สปป.ลาวเนี่ย คนหนึ่งก็พอฟังได้นะครับแต่ถ้าประเภทอื่นนี่ อาจจะยากหน่อยเนาะแต่ถ้าดนตรีดีๆก็ มันก็ดูน่ารักไม่ไม่เป็นไรอะนะครับอย่างเพลงอะไรนะ เพลงเวียดนามเมื่อก่อนที่แบบเนี้ยที่แก้วหนูแก้วเต้นน่ะ นะครับ นะก็ดังมากแต่ถามว่ารู้ความหมายไหมไม่ไม่รู้แต่ เนื้อเพลงเนี่ยมันมันดู อ่ามันมันพร้อมทุกอย่างทำให้เพลงนั้นดังมากๆเลยนะครับ โอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะใครที่อยากให้คนหนึ่ง reaction ก็ เพลงไหนก็แนะนำมาแล้วกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องคนหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนหนึ่งด้วยกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ใครไม่ดูไปดูนะน่ารักมากครับ